สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตวัยรุ่นวัยทำงาน by Arm นะครับ โอ้โห มาถึง EP 16 กันแล้วนะครับเนี่ย วันนี้อาร์มมีเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอ และอาจจะกำลังเจออยู่มาพูดคุยกัน เรื่องนั้นก็คือโปรเจกต์กลุ่มครับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ฟังดูเป็นโอกาสทองที่เราจะได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นวัยทำงานร่วมกับเพื่อนฝูง ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันก็เหมือนกับการเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ย่อมๆเลยล่ะครับ ทุกคนเคยเจอใช่ไหมครับ โปรเจกต์ที่ตั้งใจจะช่วยกันทำแต่สุดท้ายก็ต้องแบกคนเดียวเหมือนกำลังเล่นเกมแบกเพื่อนเข้าเส้นชัยอ่ะ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ อาร์มเข้าใจหัวอกเลยครับ ความรู้สึกเหมือนเราเป็นซูเปอร์แมนที่ต้องทำทุกอย่างคนเดียว และในขณะที่คนอื่นกำลังเป็นมนุษย์กบที่กระโดดไปมาอย่างไร้จุดหมาย แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้อาร์มจะมาแชร์ 7 ทริคเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้คุณเอาตัวรอดจากโปรเจกต์กลุ่มสุดป่วนนี้ไปได้ รับรองว่าดูจบแล้ว คุณจะทำงานกลุ่มได้อย่างมีความสุขขึ้น แถมงานก็เสร็จทันเวลา และที่สำคัญได้คะแนนปัง ๆ ด้วยนะ เมื่องานกลุ่มกลายเป็นงานกร่อย เอาจริงนะ ปัญหาหลักๆ ของงานกลุ่มก็คือความไม่เท่าเทียมกันครับ เหมือนเรากำลังเล่นเกมฟุตบอล แต่ในทีมของเรามีเพื่อน 5 คนที่วิ่งไปกินข้าว 3 คนที่กำลังเซลฟี่ และเหลือเราคนเดียวที่ต้องเลี้ยงลูกฟุตบอลทั้งสนาม มันไม่ใช่แค่เรื่องของความขี้เกียจนะครับ แต่บางทีมันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ การสื่อสารที่ผิดพลาด หรือแม้แต่ความกลัวที่จะทำผิดพลาดด้วยซ้ำ เรามาเจาะลึก 4 ปัญหาหลักๆ ที่มักจะทำให้งานกลุ่ม กลายเป็นงานกร่อยกันดีกว่าครับ ปัญหาที่ 1 เพื่อนหายตัวได้ ส่งไลน์ไปก็ไม่อ่าน โทรไปก็ไม่รับ นัดกันทำงานก็ไม่มา สุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เพื่อนคนนี้จะมาในรูปแบบของผีเข้าผีออกครับ โผล่มาทีก็ถามว่าถึงไหนแล้ว พอเราตอบไปก็หายไปอีกแล้ว เหมือนกำลังเล่นซ่อนหาในป่าใหญ่ที่ไม่มีวันหาเจอ ปัญหานี้สร้างความเครียดให้เราอย่างมากครับ เพราะเราไม่รู้ว่างานจะเสร็จไหม และต้องทำอย่างไรต่อไปดี ปัญหาที่ 2 งานงอกไม่หยุด งานที่แบ่งไปให้เพื่อนทำไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ สุดท้ายเราก็ต้องไปนั่งแก้ไปนั่งทำใหม่ เหมือนเป็นผู้ตรวจการที่ต้องทำงานซ้ำซ้อน บางทีเราให้เพื่อนไปทำส่วนหนึ่ง แล้วเขาทำผิด พอเราจะบอกให้แก้เขาก็ไม่พอใจ สุดท้ายเราก็เลยต้องทำเองทั้งหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องงานครับ แต่มันคือการที่เราต้องทำหน้าที่ของคนอื่นด้วย เหมือนเรากำลังสร้างถนนอยู่ดีๆ ก็มีหลุมดำโผล่ขึ้นมาดูดทุกอย่างเข้าไป จนเราต้องเริ่มสร้างใหม่ตั้งแต่ต้น ปัญหาที่ 3 skill การเลื่อน ไว้ก่อนนะแก เดี๋ยวทำ พอดีติดธุระ เป็นคำพูดที่เราได้ยินจนชินหู สุดท้ายก็ทำเอาเราใจเต้นตึกตัก เพราะใกล้ถึงวันส่งงานแล้ว การเลื่อนงานจนถึงนาทีสุดท้ายนี่เป็นเหมือนโรคระบาดเลย พอถึงวันสุดท้ายก็ต้องมานั่งทำกันแบบโต้รุ่ง ปัญหานี้ทำให้เราต้องทิ้งทุกอย่าง แล้วมานั่งเครียดกับงานที่ต้องรีบทำให้เสร็จภายในเวลาอันสั้น ปัญหาที่ 4 ความคิดเห็นไม่ตรงกัน อันนี้เป็นปัญหาที่อาจจะทำให้โปรเจกต์ล่มได้เลยนะครับ เมื่อทุกคนมีความคิดเห็นที่ต่างกัน แต่ไม่มีใครยอมรับฟังกัน สุดท้ายก็ไม่มีอะไรคืบหน้า เหมือนรถยนต์ที่มีคนขับหลายคน แล้วแต่ละคนก็อยากไปคนละทาง สุดท้ายรถก็ไม่ไปไหน ปัญหานี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานได้ยากมากครับ เพราะเราไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เจอได้ในทุกกลุ่มครับ แต่เราจะทำยังไงให้เอาตัวรอดจากมันได้ล่ะ นี่คือ 7 ทริคเด็ด ๆ ที่อาร์มอยากจะมาแชร์ครับ 7 ทริคเด็ดที่คุณต้องลองถึงเวลาแล้วครับ มาดูวิธีการแก้ปัญหาแบบอาร์มกันครับ ผมรับรองว่า 7 ทริคนี้จะเปลี่ยนการทำงานกลุ่มของคุณไปตลอดกาลเลยครับ 1. ตั้งกฎเหล็ก ในวันแรกของการทำงานกลุ่ม เราต้องมาคุยกันครับกำหนดกฎเหล็กให้ชัดเจน ใครไม่ทำอะไรจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องมีการลงโทษเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างความรับผิดชอบร่วมกันครับ เหมือนเรากำลังตั้งรัฐธรรมนูญของกลุ่มเลยแหละครับ สิ่งที่เราต้องมีในกฎเหล็กนี้คือ ช่องทางการสื่อสาร จะคุยกันใน Line Messenger หรือ Discord ต้องใช้ช่องทางเดียวเท่านั้น เพื่อไม่ให้ข้อมูลตกหล่นกำหนดการบอกให้ชัดเจนว่าแต่ละส่วนต้องเสร็จเมื่อไหร่ และต้องส่งให้ใครเช็ค มาตรการลงโทษ หากไม่ส่งงานตามกำหนด จะมีบทลงโทษยังไงบ้าง เช่น ต้องไปซื้อกาแฟเลี้ยงทุกคน หรือไปพรีเซนต์งานหน้าห้องคนเดียวครับ 2. แบ่งหน้าที่แบบโคตรชัดเจน โดยวางแผนว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่ และต้องส่งงานให้ใคร หากทำได้เราก็จะรู้ว่าใครกำลังเป็นตัวถ่วง และเราก็จัดการได้ง่ายขึ้นครับ เราสามารถใช้หลักการ SMART Goal มาประยุกต์ใช้กับการแบ่งงานได้ครับ Specific งานที่มอบหมายต้องเจาะจง เช่น ทำสไลด์ส่วนบทนำ 5 สไลด์ ไม่ใช่แค่ทำสไลด์ Measurable ต้องวัดผลได้ เช่น ทำสไลด์ 5 สไลด์ให้เสร็จภายในวันศุกร์นี้ Achievable ต้องทำได้จริง ไม่ใช่ไปสั่งให้เพื่อนทำเรื่องยากๆ ที่เขาไม่ถนัดครับ Relevant งานนั้นต้องเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของเขาจริง ๆ ครับ Time bound ต้องมีกำหนดเวลาที่แน่นอนครับ 3. สร้างระบบนัดพบให้ง่ายที่สุด อย่าใช้การนัดหมายที่ยุ่งยากครับ ลองใช้ Google Docs หรือ Trello เพื่อดูความคืบหน้าของงานกันแบบ Real Time เหมือนเรากำลังเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน จะได้เห็นความคืบหน้าของกันและกันครับ การใช้เครื่องมือออนไลน์จะทำให้เราเห็นว่าใครทำอะไรอยู่บ้าง และถ้ามีใครที่ยังไม่เริ่มงาน เราก็สามารถทักไปเตือนได้ทันทีครับ มันคือการสร้างความรับผิดชอบร่วมกันแบบเงียบๆครับ 4. เป็นผู้นำที่ดี หากไม่มีใครเป็นผู้นำ คุณต้องเป็นครับ การเป็นผู้นำไม่ใช่การสั่งงาน แต่คือการเป็นคนที่คอยกระตุ้น ให้กำลังใจ และคอยช่วยแก้ปัญหา รับรองว่าทุกคนจะอยากทำงานกับคุณมากขึ้นครับ ผู้นำที่ดีต้องเป็นนักฟังด้วยครับ รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆ และหาวิธีที่จะนำความคิดเหล่านั้นมารวมกัน บางทีการเป็นผู้นำไม่ได้หมายถึงการต้องทำทุกอย่าง แต่เป็นการทำให้ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดต่างหากครับ 5. ส่งความคืบหน้าเป็นระยะ แทนที่จะรอจนวันสุดท้าย เราควรจะส่งความคืบหน้าให้เพื่อนๆดูเป็นระยะครับ เหมือนเรากำลังส่งรายงานความคืบหน้าประจำวัน วิธีนี้จะช่วยให้เราเห็นปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆ และแก้ไขได้ทันครับ ลองนัดกันเช็คอินทุกวันพุธตอนเย็นก็ได้ครับ แค่ 5-10 นาที มาดูกันว่าใครทำอะไรไปถึงไหนแล้ว ถ้ามีใครติดขัดก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้ทันเวลาครับ ดีกว่าไปแก้ปัญหาทั้งหมดในคืนสุดท้ายก่อนส่งงาน 6. เมื่อคุยไม่ได้ต้องเผชิญหน้า ถ้าลองทุกวิธีทางแล้วยังไม่ได้ผล ก็ต้องคุยกันแบบเปิดอกครับ อย่าไปนั่งบ่นลับหลัง แต่ให้ไปคุยกับเพื่อนตรงๆ ด้วยความสุภาพ และบอกเขาว่า ฉันต้องการให้เธอช่วยนะ เชื่อเถอะ การคุยกันตรงๆ จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีที่สุดครับ การเผชิญหน้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ เราแค่ต้องตั้งสติ และพูดคุยกันด้วยเหตุผล และโฟกัสไปที่งานเป็นหลักครับ ไม่ใช่ตัวบุคคล เช่น แกพอจะช่วยทำส่วนนี้ได้ไหม ฉันรู้สึกว่าฉันแบกไม่ไหวแล้วจริง ๆ ครับ 7. ถ้าแบกไม่ไหว ต้องปล่อย สุดท้ายถ้าคุณลองทุกวิธีทางแล้ว และเพื่อนยังไม่ให้ความร่วมมือ บางทีเราก็ต้องปล่อยครับ เพราะเราไม่สามารถแบกคนอื่นได้ตลอดเวลา เราต้องเห็นคุณค่าของตัวเอง และหันมาโฟกัสกับงานของเราให้ดีที่สุดครับ เพื่อให้ได้คะแนนที่เราสมควรได้ครับ
อาร์มก็เคยต้องแบกงานครับ แต่สุดท้ายงานก็ปัง เอาจริง ๆ นะครับ อาร์มก็เคยต้องแบกงานกลุ่มคนเดียวครับ ตอนเรียนมหาลัย มีโปรเจกต์หนึ่งที่สำคัญมาก และเพื่อนร่วมทีมก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ ตอนนั้นอาร์มรู้สึกแย่มากครับ ทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ แต่สุดท้ายอาร์มก็ตัดสินใจใช้ทริคที่ 7 คือการยอมรับว่าฉันทำไม่ได้แล้ว แล้วหันมาโฟกัสกับงานที่ตัวเองรับผิดชอบให้ดีที่สุด ผลลัพธ์คืออาร์มทำ part ของตัวเองได้ยอดเยี่ยม และสุดท้ายอาร์มก็ได้รับคะแนนที่ดีมากๆ มากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ และในที่สุดเพื่อนคนนั้นก็กลับมาขอโทษ และยอมรับว่าเขาทำผิดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาร์มอยากจะบอกก็คือ อย่าไปจมอยู่กับปัญหา แต่ให้หันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ จำไว้เลยนะครับ เราคือคนที่มีความสามารถ เราคือคนที่จะประสบความสำเร็จ และเราจะผ่านทุกโปรเจกต์ไปได้ มาแชร์กันหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ 7 ทริคที่อาร์มแชร์ไป มีทริคไหนที่โดนใจ หรือมีทริคไหนที่อยากจะลองเอาไปใช้ดูบ้างไหมครับ และอาร์มก็อยากจะรู้ด้วยครับว่าเพื่อนๆ เคยเจอเรื่องสุดป่วนอะไรในการทำงานกลุ่มบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ <laughs> รับรองว่าเราจะได้เจอเพื่อนร่วมชะตากรรมเพียบ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องชีวิตวัยรุ่นวัยทำงาน by Arm ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ